สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม Mercury วันนี้ map Fisch ไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะครับ อยากมา เล่นให้ดูเฉย ก็ตะกี้เพิ่งตกได้กุญแจเนาะก็เลยกดอัดคลิปเลย นี่นะครับเบ็ด Trident ที่ผมได้มาจากคลิปก่อน ก็ ใช้เป็นตัว Hasty เนาะที่ซูมได้ ตอนท้ายคลิปคือโคตรโชคดี วันนี้ผมจะมาลองตัวนี้ครับ นี่เป็นตัวเหยื่อตัวนี้เลย Resilience -15 นะครับ แต่ว่าตัว Luna Speed เนี่ย Lure Speed ไม่ใช่ Luna เนาะ Lure Speed ใช่ไหมนั่นแหละ บวก 35 ครับ ก็บวกถ้าบวกกับ Trident ที่มันมีความสามารถ อันนี้อยู่แล้วนะ Lure Speed 20% บวกไปอีก 55 ก็เป็น 77 75 ครับ แล้วนี่อีก 35 ก็เป็น100กว่าเลยเนาะ ก็คือหย่อนเบ็ดปุ๊บติดเลย นั่นเอง นะครับ และก็ผมซื้ออันนี้มาแล้ว ไม่ได้เปิดอยู่ไหนวะ นี่ไง เหยื่อนะครับ 61 อัน เปิดเลย โอเคเราได้ โอเค 72 อัน ไม่ได้เยอะมากเนาะนิดนึง รอบก่อนผมซื้อมา 80 อันได้เหยื่อ แมลงมาตั้ง 99 เลย โอเคเราจะมาตกตรงนี้นะ challenge วันนี้ก็คือทั้งหมด 72 อันนี้ เราจะได้ปลาดีๆอะไรกันบ้าง แล้วเราจะขายได้ตังค์เท่าไหร่ โอเค เริ่มได้ อันสุดท้าย โอ้โหเฮีย spider crab โอเคครับทุกคน ผมตกครบเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 70 กว่าครั้งนะครับ ก็ได้ตัว Mystical หรือว่าตัวอะไรพวกนี้นะ Legend หิน Enchant Relic มาเยอะมากๆนะ แรกๆนี้ไม่ได้นะ อยู่ดีหลังๆนี้ได้มารัวๆเฉยเลย ก็ประมาณนี้เลย อาจจะบวกลบตังไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นลืมอวดฉลามผมไปตกได้มานะ อีเวนต์ฉลามที่มันตกได้คนเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมขอดู Enchant Relic ก่อนนะ ประมาณนี้ ทั้งหมดไม่รู้กี่ตัวแล้วได้นี่มาเหมือนกัน โอ้โห Big Shark นะ น้ำหนัก 600 เลยทีเดียวเชียว ยอด แล้วก็น่าจะได้นี่ Shiny Spider นะ เป็นตัว Spider Crab ที่ไม่เหมือนตัวอื่น ระดับ Shiny ผมควรเก็บตัวนี้ไว้ดีไหม หรือว่าขายแม่งเลย มันตัวใหญ่เลยด้วย ขายเลยนะครับ มา ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันว่าทั้งหมด 72 ครั้งเราจะได้มาเท่าไหร่ 66,000ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวไปดูคลิปอีกทีว่ามันใช้เวลากี่นาที ถ้าแบบใช้เวลาน้อยก็จะลอง เอามาหารหาลบๆกันดูนะ โอเคแล้วผมได้อันนี้มาอีกอันหนึ่ง Treasure Map นะครับ นี่เลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาสมบัติกันนะว่าดูเราจะได้เบ็ดไหมเดี๋ยวเราจะไปกันที่เกาะ โจรสลัดนะครับ ทุกคนคลิปหน้าผมเอาเป็นแบบแนวตกปลาแล้วพอเจอแบบพวกโปรนี่ถ่ายลง Discord ให้มันโดนแบนไหม ดูมันเด้งออกจากเกมแบบแบนถาวรอะไรเงี้ยดีไหมครับ คอนเทนต์นี้ผมว่าไม่น่ามีใครเคยทำนะ อยากลองดู นี่นะครับเกาะโจรสลัด Forsaken Shar อะไรเนี่ย เรามาที่หัวกะโหลกตรงนี้นะครับแล้วก็จอด เฮ้ยจอดดี ต้องถอยก่อน ประมาณตรงนี้ ปึ๊บ เราขึ้นไปนะครับ เฮ้ยมีคนใช้โทเทมเดี๋ยวผมขายปลาตัวนี้ก่อนจะเก็บไว้ทำไมวะเนี่ย31 บาทเนี่ยนะ โอเคนะครับเรามาที่ ตากะโหลกข้างขวานะครับเราจะมาเจอโจรสลัดคนนี้แล้วเราก็เปิดแผนที่เขา เราก็ซ่อมแผนที่เลยนะครับ250 บาทโอเค เรียบร้อยมาจะได้ลวดสอน การใช้แผนที่ไปเลยเนาะการใช้ GPS นะครับ GPS มีขายอยู่เกาะแรกกับเกาะเห็ดนะครับเกาะที่มันตกจระเข้ เดี๋ยวผมเอา GPS ลากออกมาก่อน นะครับเราสำหรับผมจะเริ่มจาก Z ก่อนนะ Z ก็น่าจะเป็น S ป่ะ ดูจาก เข็มทิศด้านบนนะครับไม่ก็ N เปิด GPS อะ S นะครับ S จะเป็น Z บวกนะครับ ตอนนี้เป็น มันบอกว่า Z ลบ 1195 นะเราก็จะต้องหันไปที่ N และไปที่ลบ 1195 Y นี่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับมันเป็นความสูงความต่ำเฉยๆเนาะ ถ้าเราไปถูกที่เราแค่ดำน้ำลงไปแค่นั้นเอง อย่าลืมใช้อันนี้ด้วยนะตอนนั้นเคยดำไปเก็บสมบัติแป๊บเดียวตายเฉยเลย โอเคนะครับลบ 1109 กว่า ถึงยัง โอเคประมาณนี้ อ่ะ x นะครับ898 x 898เราจะต้องไปที่ตรง นี้นะครับ x คือ e นะครับ e จะเป็นทิศ e จะเป็น x บวกนะครับก็จะทำให้ x ไม่ลบ อ่ะไปเลยไกลนะเนี่ย เท่าไหร่นะ800 898นะโอเคประมาณนี้898ตรงหน้าไป นี่ไงเจอแล้ว โอ้พอเลยได้เป็น เหยื่อเข็มทิศนะผมมีแล้วเนี่ย เหยื่อเข็มทิศ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ตังในคลิปนี้ได้มา 66,000 ใน เวลาประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวตอนตัดต่อจะเอาใส่ให้นะครับ โอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบาย